ไฟแนนซ์ไม่มีเว้นรถพระรถเพอะยศหมดเลยนี่เห็นไหมก็ถ้าใช้เงินเขาเขาก็มีสิทธิ์ยึดอยู่แล้วถ้าไม่จ่ายค่างวด
โอ้นี่รถเสรี
ท่านเสรีไม่จ่ายค่างวดเลยยึดรถมา
ไม่พี่ลูกน้องเขาเปล่าลูกน้อง
อ๋อ โอเคนี่ครับ
เขาอาจจะเป็นลูกน้องเขา
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ
ใครๆก็ประมูลได้
โอเคปิดเรียบร้อย
ไปกลับบ้านครับ
เสร็จแล้วกลับบ้าน
อยากพี่อยาก
ถ้าใครหาซื้อรถได้ถูกกว่าสยามอินเตอร์บอกผมด้วยผมจะไปซื้อเขาแล้วมาประมูลถ้าใครมีแหล่งซื้อรถที่ถูกกว่าสยามอินเตอร์บอกมาเลยครับเรายินดีนะครับไปซื้อรถถึงที่เลยรถในต้น
เป็นรีโวครับตัว Smart Cab Prerunner นะครับ
โอ้
2.4 TRD ครับตัวนี้ปี 2016 ครับ
โห แต่งทั้งคัน
อันนี้ชุดแต่งเดิมๆโรงงานเลย
ชุดแต่งโรงงานป้ายแดงราคาที่เท่าไหร่ต้น
ใช่ครับ 800,000 กว่า
800,000 กลางๆ
ใช่ 800,000 กว่าตัวนี้วิ่ง 60,000 โลเองครับ
800,000 กลางครับ รถ5 ปีแล้วนะครับจาก
60,000 โล
800,000 กว่าเหลือ 350,000 ตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ 500,000 500,000 กลางๆ
38 ก็ 35แหละตี 35 ต้องมี 500,000 ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าสนใจเชิญสวยล้อเลอะ TRD ชุดแต่ง
คันนี้เกียร์ธรรมดาครับ
เกียร์ธรรมดา
ครับ
โอเคสนใจเชิญแต่น่าจะขายได้
ขายได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้เขาเอาส่งนอกนะพี่ส่งทางแถวอินเดียแถวปากีสถานใช่
ขายได้อยู่แล้ว เยี่ยม ตามนั้นหลังๆเริ่มมีเบนซ์เข้ามา
ครับ
คือบริษัทเราพอลูกค้าเริ่มเยอะเริ่มมีเบนซ์นะเริ่มมีเบนซ์เข้ามาก็มีอยู่ประมาณ 7-8 คันสภาพสวยถูกแล้วมีปอร์เช่คาเยนนะครับมาเอางี้เลย
อันนี้ E
ผมกล้าท้าเลยผมบอกแล้วว่าที่อื่นเขาลดกัน 20,000 30,000 100,000 เด็กๆเคยเจอไหมลด 300,000 อ่ะจากราคาเดิมลดไป 300,000 บาทเคยเจอไหมนี่เบนซ์ราคาเก่านี่ 1,150,000 บาทขายไป3รอบไม่ได้กูขายตัวนี้เหลือ 850,000 บาท
อันนี้รถไม่ชนนะ
ลดไป 300,000
แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งที่
ลดไม่ชน
มันขายไม่ได้โช้คมันเสีย
ก็ไปซ่อมดิ
เช็คแล้วไม่เกินแสนครับ
E350
119
กำไรน้อยไปเบนซ์ต้องมีกำไรคันละ 300,000 ถึง 500,000 บาทฉะนั้นอันนี้ 850,000 ใช่ไหมครับซ่อมอีกแสนนี่เป็น 950,000 เบ็ดเสร็จล้านหนึ่งล้านหนึ่งขายหน้าร้าน 1.2 ล้านกำไร 200,000 อย่าไปซื้อครั้งหน้าปรับเหลือ
แต่
750,000 วันเสาร์นี้เป็นต้นไปเราจะมีเพตตี้มารีวิวกับเราผมบอกให้เลยอันนี้เป็นตัวอย่างเพตตี้เราอันนี้ยังไม่ modify เดี๋ยววันเสาร์ modify เสร็จรับรองสวยปิ้งเลยตามนี้ นี่
ปาเจโร่สปอร์ตครับตัวนี้
ปาเจโร่สปอร์ต
ครับ
บอกให้เลยปาเจโร่เนี่ยต้นเหมือนปาเจล
โห
จาริยาโห
าจาริยา
ถูกมาก
320,000 ปีอะไร
ปี 2012
ลูกค้าอันนี้ option เสริมจากการยึดรถนี่แล้วแม็กเฮ้ยแม็กนี่เป็นหลายหมื่นนะ
ผมว่าชุดนี้ต้องมี 4-5 หมื่น
นี่ของแถมนะของแถมนะ
ครับอันนี้ตัวท็อปนะ
ใช่
หน้าร้านต้องมี 450,000 หรือไม่เกิน 500,000 ครับประมาณนี้
มาดูข้างหลังมานี่
ป้ายแดงล้าน 34จำได้
ว้าว 320,000 ขายอยู่
321
450,000 ต่างประมาณ
ครับ
130,000 ซื้อได้นะครับเรามาดูรถกันต่อนะครับโอ้คันนี้ก็สวยคันนี้ก็สวย
นี่ 90,000 เอง
คันนี้ก็สวยคันนี้ก็แสนกว่าเองโอ้โหสวยเยอะว่ะเห็นบอกว่าอยากได้ฟอร์ดกันใช่ไหมไม่ค่อยเห็นกันนี่โอ้โห Fortuner เห็นคนหากันเยอะนี่
เอาเอเวอเรสต์ครับ
อ้าวตะกี้พูดอะไรครับ Fortuner เห็นคน
ฟอร์จูเนอร์เห็นคนหากันเยอะ
เฮ้ยคนเรามันผิดพลาดกันได้แบงค์
ตอนแรกพูด Ford Everest ตอนหลังค่อยมาพูด Fortuner
ครับผมรู้ว่าพี่แกล้งพูด
ใช่มันเป็นมุก
เดี๋ยวมันไปหา
ใช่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  ดีมาก มีอะไร
ไม่มีในรายการ
โอเค
แต่พอจะเดาออกน่าจะ17ครับ
ก็ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับต้น
ตัวนี้ประมาณ700,000 กว่าครับ
หน้าร้านต้องมีขายเกือบ 900,000 สนใจ inbox ไปเลยครับติดต่อทางสยามอินเตอร์จัดไฟแนนซ์ไม่ต้องดาวออกรถได้เลยเกรด
เกรด A คันนี้
A เป็นไง
พี่
เป็นไงนั่นนะเรียกกูพี่เรียกนั่นลุงต่อไปเนี่ยใครเรียกพี่เอ็มเนี่ย ก็ดีขอให้เจริญรุ่งเรืองเรียกต้นว่าลุงใครเรียกพี่เอ็มว่าลุงบล็อกแม่ง โอเค
โอ้นี่รถเสรีนี่ไงชื่อเขาอยู่เนี่ย วีรบุรุษนาแก
ท่านเสรีไม่จ่ายค่างวดเลยยึดรถมา
ไม่พี่ลูกน้องเขาเปล่าลูกน้อง
อ๋อ โอเค
เขาอาจจะเป็นลูกน้องเขา
นี่ครับ ไม่ว่ายศใหญ่แค่ไหนเราก็ยึด
Okay.
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ก็ไม่จ่ายค่างวดเขาก็เลยยึดเลย เวนจูรี่ปี15รถ6ปีจากล้านต้นๆเหลือ 300,000 กว่าบาทตัวนี้หน้าร้านต้องมี 500,000 โอเค
รุ่น G รุ่น G
สนใจเชิญนะครับเวนจูรี่เรามีโครงการแท็กซี่สำหรับท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์แท็กซี่เราคือเจ้าเดียวเลยจัดให้เองเลยแล้วก็การันตีว่าซื้อถูกกว่าหน้าร้านแน่นอนต้องมีประมาณเกือบ 200,000 บาทแต่ถ้าประมูลเอาเนี่ยก็ถูกกว่ารถบุคคลปกติเนี่ยประมาณ100,000มี51คันแต่ว่า
ดีเลยฮะสวยเลย
กรณีเราจัดไฟแนนซ์ให้เราต้องกลับสีก่อนทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเหมือนรถบ้านเลยไม่มีใครรู้เป็นแท็กซี่แต่ซื้อถูกกว่าหน้าร้าน
Okay.
200,000 วันศุกร์นี้นะครับถ้าสนใจเชิญเลยแล้วก็มีรถตู้อีก40กว่าคันไดเมนชั่น
โหนี่คนหาเยอะ EXI ครับรุ่นนี้
เนี่ย
1.7
ไฟแนนซ์ไม่มีเว้นรถพระรถเพอะยศหมดเลยนี่เห็นไหมพระอธิการนาวินเลขาตำบลบ่อแก้วเห็นไหมรถพระก็ยึดก็ถ้าใช้เงินเขาเขาก็มีสิทธิ์ยึดอยู่แล้วถ้าไม่จ่ายค่างวดไดเมนชั่นตัวนี้ EXI เกียร์ออโต้
ปี02ครับขายได้แน่ๆ
02รถ 19 ปีป้ายแดง 6 ปลายๆรถ19
ขวาง
ปี 30,000 บาทก็ซื้อได้นะ
อันนี้รถขับได้ปกตินะ
รถขับได้
ครับ
อะไรอ่ะ บ่นอะไร เป็นอะไรเหลืองแม่งวะ
อันนี้ก็เรียกดำด้านทั้งคัน
ลูกค้ามานี่ อันนี้ลายดำด้านลายฮิ ลายเก็บมังกรนี่ไม่ธรรมดาไอ้กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมอันนี้ทำยากมากนะครับนี่มันตั้งใจหรือมันอะไรวะ
ครับ อันนี้มันเป็นไฟเหี่ยวครับ
มันตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฮะเรียกว่าแตกรายงาน
ผมเปิดให้ลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่ลานประมูลได้แล้วนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาได้ป้องกันอะไรให้เรียบร้อยนะครับมาดูรถให้เรียบร้อยก่อนพอใจก็ซื้อไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อดูราคาให้ดีอย่างที่บอกไว้อาจจะซื้อรถต้องดูรถสภาพเป็นดูราคาเป็นมันจะมีประโยชน์มากถ้าลูกค้าซื้อรถไปแล้วเอาไปใช้ให้ถูกประโยชน์แล้วก็เอาไปขายทำกำไรนะครับครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟัง ข้อมูลดีๆ และเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ